เป๊ะมากเลยอะ GPS บอกว่าอีก6ก็6เป๊ะเวอร์ ไม่รู้กี่องศาแต่มันเย็น นี่เหรอ
ดูหน้าผาหน่อย
ไปดูหน้าผาไหม
ดิ
โอ้วันนี้ไม่ค่อยมีคนเลย พาทุกคนมาเที่ยวที่ ผาตากผ้านะคะ โหอากาศดีมาก ตอนนี้ก็คือใกล้เที่ยงแต่ว่าเย็นมากเลย <laughs> เอ้า GPS ยังแบบ <laughs> รู้แล้ว คุณมาถึงแล้วว่าซ่าน แต่ว่ามันจะมีควันนะ ช่วงนี้ ว้าว ว้าว อือหือ แม่น้ำโขง โอ้สวยอยู่ เอา คิดว่าลงตรงนี้ เสียดายอ่ะ มีควันบันได แล้วคืออะไร คือการมาเขียนไม้ไผ่ ตอนแรกว่าทำไมไม้ไผ่ที่นี่ลายแบบอะไรเนี่ย ดูเขียนอะไรใคร ทำไมทำแบบนี้อ่ะ โอ้เย็นมากทุกคน เห็นแดดอย่างนี้ก็คือแบบไม่ร้อนเลยนะคะ ว้าว โอ้แต่ว่ามันมีควันอะก็เลยมองจะไม่ค่อยชัดทางนู้นอะ เนี่ยเขามาถ่ายรูปที่ผาเนี่ย เรา
ไม่หรือเปล่า ก็เลยมีเกาะตรงกลาง
ก็เลยดูเหมือนเป็นแม่น้ำสองสาย
ใช่
แต่จริงๆก็แม่น้ำโขงเหมือนกันนี่ <laughs> อันนี้ Google แล้วใช่ไหม
ไม่ดู Google หรอกดูก็รู้แล้วนู่นแหละ
เหรอ
แยกกันนู่น
โอ้มีคนเก่งมากเลยค่ะ เมื่อกี้ก็พูดให้ MEENa เข้าใจผิด แต่ก็เสียวๆอยู่นะคะ สูงอยู่เนี่ย ข้างบนเป็นวัด ค่ะอ๋อ เดี๋ยวเราไปยืนหน้าผาดูก่อน ก็แดงทั้งคู่ป่ะ แต่มันมีลอก ไม่กล้าเข้าไปแล้วเสียวมาก หนาว กัน ค่ะ อากาศดีมากอะมาช่วงนี้ ดีเกินไป หนาวหนาว โอเค ใครที่มาก็ลองมาดู อากาศดี สวย แต่MEENAกลัวความสูง เนี่ยไปนั่งตรงนั้นน่าจะสวยแหละถ่ายรูป แต่เดี๋ยวเราจะพอเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปไหว้พระ เหมือนทริปมาเที่ยวหนองคายนี่ก็คือแบบ มาทำบุญไหว้พระ <laughs> เย็น
พระประธานค่ะ หลอมพระพุทธรูปปางนาคปรกฝากไว้ในบวรพระพุทธศาสนาคือองค์นี้จะประดิษฐานอยู่ในวิหารค่ะหน้าตัก 79 นิ้ว ทองเนี้ย 1 แท่ง 1 กิโล399ค่ะ
สกายวอล์ก
1 ครอบครัว
สวย อ๋อ
ค่ะสแกนได้ค่ะสแกนตรงนี้ก็ได้หรือจะสแกนที่หน้าตู้นี้ก็ได้
เขาปิดเหรอ อ้าว
เขียนก่อนก็ได้ค่ะเขียนก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยสแกนค่ะ
ดีแล้วแหละ เพราะว่ากลัว
สแกนได้เลย
<laughs> ดูตรงนี้ก็ได้ค่ะทุกคน ปิด เป็นที่ตากเสื้อ <laughs> ผาตากเสื้อ
หนึ่งแท่งนี้คือทองเหลืองล้วนบริสุทธิ์ 100% ค่ะพี่
ถึงแล้ว
อันนี้จะเป็น
ไปเคาะระฆัง
การร่วมบุญสร้างพระประธานที่เสร็จตรงนี้นะจะอธิษฐานก่อนเลยเขียนได้ทั้งหมดครอบครัวเรา
เดี๋ยวต้องไปหาอะไรกินนะคะทุกคน ส้มตำ
หรือเราจะเลือกแท่งนี้แท่งนี้ก็เขียนได้เหมือนกันอธิษฐานเข้านะคะ
กะว่าจะมาขึ้นสกายวอล์กนี่แหละ แต่ว่าดีแล้วค่ะเพราะว่าMEENAเองก็กลัว
ค่ะทั้งหมด 9 กิโล
ชมวิวก็พอ
399 จ้าพี่นะ
นะคะ
อันนี้เป็นพระประธานพระพุทธรูปปางนาคปกจ้ะ ฐานเพราะบุญกุศลที่เราได้สร้างนะคะบุญที่เราได้สร้างได้ขอให้ท่านมีบ้านเรือนที่สวยงามทุกภพทุกชาติมีแต่มอบให้เป็นที่ระลึกแก่ท่านนะคะ
เหรียญเต็มเลย เขาทำบุญแบบนี้เหรอ วางให้พญานาค ดู
โอเค
เขามีตลอด
โอเคหนึ่งสองสาม
ฝั่งนี้ก็มีนะ เหรียญเต็มเลย
ถ่ายรูปให้เราได้ไหมครับ
มี5 บาท
ถ่ายก่อนถ่ายได้ไหมครับ ถ่ายกลุ่มนี้ กับพระ
ยืนถ่ายรูปค่ะ น้องเขาจะถ่ายให้เร็ว
Smoky, I think they're burning pretty, pretty bad. Bangkok goes bad right now too.
คนหนองคาย ใจดีนะครับ คนหนองคาย
ใจดีจริง
สวยและใจดีด้วยโดยเฉพาะแถวริมโขง มีเพลงร้องอยู่นะ อนุญาตร้องเลย โอ้หนองคายแสนเสียดายต้องขออำลา
ติดลิขสิทธิ์
จากนาเมืองหนองคายริมฝั่งแม่โขง
โอ้ต้องถ่ายรูปนะ
แต่ก็ร้องใหม่ได้
ลุงอารมณ์ดีมาก
อันนี้เป็นเพลงเขาแต่แต่งเองไม่แต่งอย่างนี้ โอ้หนองคายสุขสบายแสนสุขลา มาเถอะนะมาเที่ยวเมืองหนองคาย สาวสวยจิตใจก็มั่นคง ไม่เหมือนน้ำโขงที่ไหลโค้งไปโค้งมา อันนี้นะเป็นคนอยู่ในมุมมืดเลยนะครับ คิดดูคนอะไรจะไปรู้จัก ริมโขงเป็นตลอด
ดีอย่างนั้นมันดุ
สวยมาก ตัวใหญ่มาก นี่สร้างใหม่ อันนี้ก็บูรณะ
พญานาคแบบโบราณ อันนี้นาคสมัยใหม่
ว้าวมาก ถึงบ้านแล้วค่ะ ฮอดแล้ว เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน หิวหิว หิว หิว ตำป่าน่ากินมาก ไปไปไป แมงวัน <laughs>